ครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาหาปลานะครับผมมากับ พี่แมวคนหากินนะครับผมก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็ขอเปิดคลิปก่อนตอนแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องป้ายคนหากินด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูพี่เขา มาแล้วครับไป ก็ นี่นะครับผม ครับ อะไรครับเห็นอะไรครับเฮ้ยอะไรครับ
ตั้งแรงไปกับไป
<coughs> เขากำลังลงก่อน ก็ มากันสี่คนนะครับผมก็ กำลังลงเอาดูกันก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเป็นตากล้องให้เขาก่อนนะครับผม <laughs> ลงคลิปตัวเองเหมือนเดิมครับผม ไปจ้ะ มองไม่เห็นเท่าไหร่เนาะมืดหน่อยเนาะ นี่นะครับผม ที่มานะครับผมบ้านหนองขามนะครับ ก็ฝาก พี่น้องด้วยนะครับผม ก็ จะซูมก่อนครับซูมก่อน ก็แมวคนหากินนะครับผม จากพี่น้องบ้านหนองแต้ด้วยครับ นี่คือคุใส่ปลา ซูมซูมครับซูมซูม ก็อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่นะต้องซูมหน่อยนะ ไป พี่เขาไปไกลแล้ว ซูมซูมก่อนตอนนี้ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมหรือกดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ป้ายคนหากินนะครับผม ก็นี่ช่อง พี่แมวเนาะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้เจอเขาครับวันนี้ ไปเดี๋ยวพา พี่น้องไปดู ชัดๆกัน ได้มาถ่ายนะครับผม ไปถึงแล้ว อาจจะมีเสียงหมา เห่าหน่อยนะครับผม ครับถึงต้นไม้แล้วครับ โดนไม่ถึงเนาะ ได้แค่นี้ ก็ แมวคนหากินนะครับผมคนทำมาหากินนะครับผม ก็มาดูวิธีเขา ของเขา ตอนนี้ก็อยู่
แมวสายชิวอะน้อง
แมวสายชิวบ่อ๋อลืมเนาะแมวสายชิว เอาปักปักปัก ครับ เป็นหนองใหญ่นะครับผม เป็นยังไงครับ อยู่ในน้ำเย็นนะ เย็นเย็นอยู่อ๋อเย็นเย็น ก็วันนี้ก็มาได้ถ่ายคลิปกับพี่เขาก่อนครับวันนี้ ก็ ถือว่าโชคดีก่อนนะครับ ก็ไม่ได้เจอพี่เขานานแล้วครับมัน หลายเดือนแล้ว ก็มาพี่เขาหน่อย ภาพอาจจะมืดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่สระ บ้านหนองขามเนาะครับ หนองบ้านหนองขาม
แตงโมเร็วแมว
ครับเดี๋ยว ไปนะครับเดี๋ยวไปดู ที่ลงก่อนอีกที่หนึ่ง ก็ แมวสายชิวนะครับผมโอ้ชิวจริงๆครับผมอยู่ในน้ำ วันนี้ ไป เดี๋ยวไปดูอีกมันจะถึงไหนครับ ยาวยาวยาวนะ ก็ยาวอยู่ ครับต้นนี้ก็อยู่ต้นไม้นะครับ จะลงคลิปให้พี่น้องดูก่อนวันนี้อีกคลิปหนึ่งกัน ก็ นู่นครับต่อมาจาก ที่ผมถ่ายตอนนั้นครับตอนแรก จากนี้ถึงนี่ เรื่อยครับ ไปครับ อาจจะยาวหน่อยนะครับ
ไม้อะไรไป
ฮะไม้บอก เดี๋ยวหาไม้ให้พี่เขาก่อน โอ้ ครับไม้ให้พี่เขาก่อนนะครับผม ได้ไหม ครับ <coughs> ผมได้หักไม้ให้เขาแล้วนะครับผมไม้สดๆเลยนะครับผม สดๆจากต้นนะครับผม ครับเดี๋ยวดูก่อน วันนี้มาได้ มาถ่ายคลิปกับพี่เขา ช่วงกลางวันนะครับผม จะได้ปลาไหมนี่ รอไปดูกัน รอไปดูกันก่อน คลิปสุดท้าย ไปแล้วพี่เขาจะขึ้นแล้ว ก็ไปดูหน้าตาพี่เขาก่อนตอนนี้คลิปถ่ายผมมันมืดเกิน มาเก็บมาแล้วจะพูดคุยกับพี่น้องก่อน เอา
สวัสดีครับผมเพื่อน
มิว
อย่าลืมช่องแมวสายชิวด้วยนะครับผม
ฝากผมด้วยวะ <laughs> ป้ายคนหากิน
ครับช่อง ปลายคนหากินด้วยนะครับผม
นะครับผมก็นี่ครับ
วันนี้ก็วันว่างๆนะครับเราก็มาหากินกันนะครับหาปูหาปลาไปครับ
ครับผม ก็ผมได้เป็นตากล้องนะครับ
อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผม
ครับผม วันนี้มีอะไรพูดอีกไหม
ก็มีจะพูดแค่นี้นะครับผม
<laughs> ไปจะไปดูที่เราใส่กันก่อน ไปดูอีก คนหากินเนาะคนเรา
นี่ครับผมเพื่อนๆผักบุ้ง โอ้ยไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ผักบุ้งเนาะ
หยอกหยอกหยอกอันนี้
อันนี้คืออะไร มันเหรอ
ไม่รู้ครับ
ไป ก่อน ครับก็ได้วิธีการเก็บแล้วนะครับผมไป เก็บแล้วพี่น้อง ดูก่อน นะครับรอลุ้น นะครับผม ไปเดี๋ยว ไปดูนั้นเนาะพี่เขาเร็วหน่อย บังไม้ ไป กันก่อนนะครับผม ก็แมวสายชิวเหมือนเดิมครับผม ชิวมากๆครับอยู่ในน้ำวันนี้ ก็โอ้โหเดี๋ยวซูมก่อน เผื่อไม่เห็นพี่เขาเนาะ อาจจะมืดหน่อยก็ขออภัย อาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรหน่อยก็ กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้อาจจะแดด แรงหน่อย ตอนนี้ก็ได้ทำการ เก็บแล้ว ครับ กำลังลงเนาะ ลงกันเก็บกันสองคนวันนี้ ก็แมวสายชิว <laughs> ครับทางนั้นได้ปลานะครับเหรอไป เดี๋ยวพาไปดู ปลาอะไร โอ้ปลาหมอ ครับ <laughs> เดี๋ยวพี่เขาได้ปลาเนาะคนนี้
กี่แล้วให้บ่ เว้ยใจ
พี่น้องอาจจะไม่รู้ภาษาหน่อย
มาดอก จับล่าง
แต่สวยอาจจะรู้นะครับผม สวยที่อื่นอาจจะรู้นะครับผมที่เขาพูดกันไปนะครับ ความหมายคิดสิทธิ์กันแล้วนะครับ ก็แมวชายชิวนะครับผม ไป ดูพี่เขา กำลังเก็บกันนะครับ ที่จอดรถเรานะครับผม <coughs> เขากำลังมา เมื่อกี้ แบตหมดนะครับผม <coughs> พี่น้องดูกันก่อนนะครับผมเสียงรถเสียงลาก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็แดดวันนี้อาจจะแรงหน่อยเพราะนะโอ้น้ำไหลพี่น้องน้ำไหลครับ ดูสายน้ำไหลครับ น้ำไหล ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ไม่เป็นไรครับ มืดนะครับ รู้สึกโศกเศร้านะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ รอบหน้ายังมี น้ำไหลนะ
เยี่ยวอ่ะ
ครับผมว่ายังไงครับ
เยี่ยวอยู่
เยี่ยวอยู่บ่โอ้ ก็
ที่ล้างมอง นี่ครับวิธีล้างโม เข้ามาล้างกันในสระใหญ่
<laughs> ครับ ให้พี่น้องดูก่อน พี่น้องว่ายังไงไม่ได้ ไม่เป็นไรรอบหน้ายังมี ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวรออีกคลิปมาอีกคลิปหนึ่ง นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ทำคลิปต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน
นี่แมว ผมชอบแน่นี่เอาไปท้ายอ้อนนี่รถ
ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็สวัสดีครับ